สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เกมของ Swordigo ใน part ที่สามไปแล้วนะ อ่า หลังจากที่เราไปซื้อเจ้า เอ่อ เดี๋ยวดูก่อน เจ้านี่มานะฮะ อ่า ก็จะมาดูกันว่าทำอะไรได้นะ เดี๋ยวนะ มีอะไรน่าใช้ไหม นี่จะเป็น น่าจะเพิ่มเลือดนะฮะ เออ ผมว่าไม่คุ้มนะ โอเค ไปดีกว่า เราไปอยู่ที่ประตูมิตินะฮะ เพื่อที่จะวาร์ปไปเมืองนี้ โอเค เฮ้ย เกือบไป วาร์ปสองเหรียญ
แต่มันแกงเขียวหวานแต่อ่อนกว่า ขึ้นมาดิ
เฮ้ย ทางนี้มาแล้วนะ ฮึบ แล้วนี่ทำอะไรได้วะ อ๋อ ลากได้นะ โอ้ ใส่ดาบ โอ้ ดาบติดไฟนะ สุดยอด เกือบโดนนะเมื่อกี้ ย่อ โอ้ ตีแรงขึ้นกว่าเดิมนะ อืม ใช้ได้นะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ไม่ถึง ภาคครั้งที่สองนะฮะ ฮึบ ฮึบ อุ้ย ไม่ถึงอีกแล้ว เออ โยนเลย ปาโถ ฮึบ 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 เสียเลือดนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ย่อ พลาดไม่ได้นะฮะ ย่อ ฮึบ โอ้ หัวใจ ฮึบ ทางนี้เรามายังเนี่ย อ๋อ มาแล้วนะ โอเค ไปต่อ นี่ไม่เนียนครับ ไม่เนียน หนึ่งเหรียญ โอ้เวลเริ่มขึ้นยากแล้วนะฮะ ตัวนี้อีกแล้ว โอ้ย อืม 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 ลงล่างก่อนนะฮะ ฮึบ หัวใจ เดินมามั่วๆนะ รอมันมาแป๊บหนึ่ง ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ก็ ก็ ฮึบ เฮ้ย โอเค ก็ ฮึบ โอ้ ผ่านแล้วนะ เมืองต่อไป หนึ่งเหรียญนะ ข้างล่างเป็นกล่องนะ โอเค ข้างล่างมีเจ้าต้นไม้กินคนนะฮะ ฮึบ อืม ฮึบ อืม อืม เรียบร้อยนะ ผมจำได้ว่าทางนี้มันใช้อะไรสักอย่างนะ หรือทำภารกิจนี่แหละนะ ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วก็มานะฮะ ฮึบ อืม จำได้เลยนะตัวนี้ ผมก็ว่ามีตัวอะไรแปลกๆนะ ลืม อืม แน่ ข้างบนนะ อืม โอ๊ย อืม ทางนี้มีอะไร อ๋อ ตาอีกแล้ว ดูข้างบนนั่นไง สองตัว ย่อ เรียบร้อย เอาไง อืม กระทิงน้อย โอ๊ย ลืมนะฮะ ลืม ไม่เป็นไร ได้หัวใจมา อืม ฮึบ ไม่โดน ฮึบ ฮึบ ไม่โดนอีก เกาะแข็งนี่เหรอ อืม โอ๊ย โอ๊ย ย่อ เกาะแข็งเหรอ มาไงเนี่ยลูกนี้ โอ้ย ฟันไม่โดนนะ มีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรเนี่ย อ่า โอเค ผ่านแล้ว โอ้ย ผมอาจจะไปดูมานะว่าทำยังไงถึงจะทำลายเจ้านั่นได้เนี่ย โอเค สังเกตบนบนดีๆนะ มีอะไรเปล่า ค้างคาวอีกแล้วนะ ต้องล่อมันมาทางนี้ ไม่มาว่ะ เลเวลห้านะ ฮึบ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรนะ แต่ก็นั่นไง รู้แหละ เฮ้ย เห็นทางนะฮะ อย่าพลาด ฮึบ กอง เจ้านี่อีกแล้วนะ ไม่รู้คืออะไร แต่ก็เก็บมานะ ฮึบ ไปต่อ ค้างคาวอ่ะ โอ้โห หลบ อืม อืม ไวนักนะแก อืม เรียบร้อยนะ